เถ้าแก่เพิ่นอยากได้ฮอดตันมื้อเนี่ย มันบ่ฮอดตัน เถ้าแก่ก็บ่มีพริกแดงนะฟังเว้านะ
แล้วว่าจังได
แม่
โอ้ย
บ้านเถ้าแก่มีพริกแดงแต่เฮานี่บอก
แมน
นะเถ้าแก่มีพริกแดงเจ้าเดียว
ตั้งแต่ทำมะเฟืองอ่ะ มีทำมะเฟือง
เอามาเปลือกฮอดตันบ่ เถ้าแก่เขาต้องการวันละ10 ตัน
โอ้
มันบ่มีให้เขา
โอ้ตาย พ่อต้องไปส่งเสริมให้เขาปลูกพันธุ์หนูแล้วเพราะพันธุ์หนูมันได้น้ำหนักเนี่ย <laughs> The broker need about 10 ton per day,
Wow.
but he can't,
ค่ะ
only 600. I told him you should promote our variety to sell.
ไป โคราชไปสี่มุมเมือง
<laughs> He sent to the city to Bangkok. โอ้ยพ่องี้พ่อต้องเป็นหัวจุดกระจายสายพันธุ์ให้หนูแล้ว
ค่ะ
บอกปลูกพันธุ์นี้ได้เงินเร็ว สีสวย เถ้าแก่ต้องการ ใครสนใจปลูกมาหาพ่อได้เลย
แต่ว่าราคามันก็
ไม่เป็นไรอันนั้นเรื่องกลไกราคาเขารู้อยู่แล้วในตลาด
ตามตลาดครับ
แต่ปลูกยังไงล่ะให้ได้เก็บอ่ะให้ได้พันธุ์เร็วเก็บ
ให้ได้สวยด้วยดิ
ใช่สวยด้วยใช่ราคาเป็นเรื่องของกลไกตลาดเราไปกำหนดไม่ได้
เยอะใช่ไหมครับ แต่ว่า แต่ก่อนก็ของตลาดเนี่ยแหละครับได้หลายกว่าโม
เออ เหรอ
บอกว่ามาที่ไร่เราไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวังหรอกตาได้ปลูกเก่งอยู่ แค่มือหนักไปหน่อยฉีดยาฆ่าหญ้าเยอะ
นี่ปีนี้พลาดทุกปีไม่พลาดเลยถามไอ้บ้านรถทุกปีมันสวยแต่ตะพี่จุดฮอดพูด
โอ้ย เออมาพลาดกับเม็ดพริกหนูเนี่ยแหละอือหือแต่ถึงพลาดยังไงก็ได้เก็บอะ
ครับ เขาบอกว่าถึงต้นเล็กก็หน่วยใหญ่นี่หว่า
เออใช่ คือถึงสภาพมันไม่โอเคแต่มันได้เก็บไงพ่อมันไม่ได้ตาย
ต้นเล็กก็หน่วยใหญ่
อืม
ต้นสวยนั้นยิ่งคัก
She said that he said that it's whatever small plant is fruit still big. The farmer feeling if the plant is not complete, the fruit should small, right? But why your variety is small but fruit is still the same? ใช่ไหมพ่อต้นเล็กยังไงหน่วยก็ยังใหญ่น่ะ พ่อก็เลยคิดว่าเอ้ยถ้าเราเลี้ยงให้มันดีสมบูรณ์หน่วยมันก็คงจะใหญ่กว่านี้อีก
ครับ
วันนี้ก็นอนพักผ่อนได้แล้วสิพ่อ หรือว่าจะต้องดูเก็บต่อเล็มต่ออีก
ไม่
พอแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วอีกที่เก็บอีกทีเมื่อไหร่คะพ่อ
ทุกวันอังคารครับ
อ๋อ every Tuesday
Yes.
Harvest.
One time a week.
One week.
Yeah.
Yeah, because wait for turn red. แล้วพอช่วงนี้อากาศมันเย็นก็จะแดงช้าหน่อยสิ
ไม่ มันแก่พร้อมที่พร้อมโตของมันแล้ว
อ๋อโอเคโอเคมันสมบูรณ์แล้วใช่ใช่
เออ มันพร้อมโตของมันที่จะแดงแล้ว
พร้อมที่จะแดงโอเคโอเคโอเคเข้าใจแล้วค่ะ
ไม่เกี่ยวกับอากาศ
ไม่เกี่ยวกับอากาศแล้วเนาะมัน
เพราะว่าถ้ามันไม่พร้อมตัวของมันมันก็ว่าตอนนี้มันพร้อมตัวของมันแล้ว
ให้อากาศร้อนไงมันก็ไม่แดงอ๋อหนูเข้าใจแล้ว เกษตรกรตัวจริงเสียงจริง
ครับ
ปลูกจริงได้เงินจริง พ่อค้ารับซื้อจริง ๆ ไม่ใช่ AI นะพ่อ อันนี้ของจริง <laughs>
ถ้าไม่เชื่อก็มาดูบาลัยภาระอยู่นี่
ไม่เชื่อก็มาดูเองบ่ใช่ AI <laughs>
เมื่อก่ อนแถวสังคมบ่เชื่อเขาจนมาเห็นกับตา
โอ้
ว่าของจริงมั้หรือบ่
Oh, he said that the some farmer is
เศษเขียด ของอันแม่นั่นเอง
don't believe. They say, "Oh, fake, fake,
แล้วเอาใส่น้องกันบ่
แม่น เป็น
not true. How to get the good fruit, good variety?" When we work, we work with
อีกสองข้างเต็มรถ สองข้างเต็มรถ
we happy to work with the person who have more influence with the other,
รอบเยอะเลยของแต่ละ
and the location is good because
โอ้ยจักรอบ ที่สองรอบแรกมันต่อ ตีนนะ
the farmer easy to come to see.
แม่นบอสนะ
When they see the field, oh, they
ต่อตีน
stop to see what variety you go.
ร อบบางยาได้30ดิมันก็ขึ้นที่เท่านี้ล่ะมันไม่จะได้ตัดโอ้ยแม่มันก็ขึ้นที่เท่านี้มันดีแล้วก็
พอแล้วเขียวเขียวไปขายได้ด้วยเหรอ
ครับ
อ๋อ
ซีฟุต
อันนี้กิโลเท่าไหร่เขียว
เดี๋ยว
อยู่
55 บาท
อ๋อ ก็ยังได้ราคานะพูดถึง
ครับ
ก็ถือว่าแพงอยู่นะครับ
ใช่ <chuckles>
โอเคนะ50ก็โอเค
โอเค50ก็เอา
มันเพิ่งลงครับเมื่อวาน
บ้านเพื่อนกินบะเขียว
ก่อน
กินค่ะ You
ห้า
ซีฟู้ด
harvest green or red
Ở Long Việt Nam đấy.
Or red เขาเก็บแดง บ้านเขาเก็บแดง โอเค รวยๆเฮงๆนะคะ ทั้งคนซื้อ เอ๊ะ วันนี้หวยจะออกไหมเนี่ย67เนี่ย <laughs>
ไม่มันจะออก27ข้างหน้า
เออ นั่นแหละ67 27งานเนี้ย ขับรถดีๆเด้อ ครับ